สวัสดีค่ะกะมื้อนี้สิกินข้าวแลงเนาะค่ะ ก่อนกินข้าวแลงสิให้
มันมีอันนี้
พี่อายร้องเพลงให้ฟังในจักเพลง เอาเพลงหยังก็ได้เลย
ครับ
เพราะสิได้กินข้าวแซ่บ
วุฒิกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้มาเล่นบ้านพ่อกงนะครับ มาหาลูกกับแฟนนำนะครับ ก็มากินข้าวนำกันนะครับ ต้มปลา
ต้มปลา
<laughs> ปลานิลนะครับ แจ่วนะ
เจ๊เจ๊
นี่
ดาวเข้าไหม
ร้องเพลงให้ฟังก่อนกินข้าวนะครับ
ๆเขามานั่งสิกะ
ดาวมากินข้าวแม่ไหมหาแม่
เพลง
มานั่งฟังพี่มา
เพิ่งหัดร้องนะครับ
หาแม่ไหม
อืม
ของอาจารย์
จะมาสวนพาวุธกินเขา
จะหลอยนะครับ
มาเด้อพี่น้อง
<laughs>
เออมาเด้อพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเด้อฟังพอวุฒิร้องเพลง
มาหาแม่เลย
เพลง
อาคนนู้นจะให้พี่นุชกินก่อน
คืนถิ่นอีสาน
หืม
พี่นุชบอกว่าบดแล้ว นี่
ครับมื้อนี้นะครับ
มีจะ อยากเออดิพี่นุช
<laughs>
เธอ เนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ๊ย ไม่ดิม
แต่พี่บอส
จะกินไอติมเหรอ
ว่าร้องเพลงให้ฟังกินข้าวอ้า
แสบไหมเนาะ แต่บรรยากาศ
นี่ไอติม
เออ
เนี่ย เย้
เสียงพิณเสียงแคนเรียกร้องบอกทำนอง เป็นเพลงเศร้า เป็นเพลงอีสานบ้านเฮา
เอาเอาพี่น้องไปส่งน้องหนุ่ม
มันเศร้า มันเว้ามันวอน เหมือนให้เตือนความจำ
เจ้าก็จะเจ้าเจ้าก็ขายไอติมเจ้าข่อยก็มาส่งโลกไอติม
เจ้าอย่าถลำกับแสงสี นีออน
หน้าบานค่ะ
ถ้าเจ้า
ที่ด้วยบานี
ป กยังอ่อน อย่ามัวอ่อนสอนกับแสงสีลีลา ท้องทุ่งนาเงียบเหงา ตั้งแต่เจ้า
เอานี่
จากไป
นะคะบ๊ายบาย
ที่เคยหวั่นไหว รำมันร้องเรียกหา
เอาแข็งออก
เสียงฝนตกพรำพรำ เจ้าอย่าถลำกับแสงสีลีลา ขอวอนให้ลมพัดพา เพลงบ้านนา เรียกเจ้ากลับคื
ไม่ว่าแล้วเหรอครับ
น
ก็เลย นี่ เด้ออีดาที่เขาคอย ไอ้ลูก บ่ไหว
กลับเถิดบ้านนาอย่าให้ร้างห่างคอย ทุ่งนา เหงาหงอย
รถ
เหลือแค่เงาอุรา กลับเถิดบ้านนากลับอีสานบ้านเฮา กลับเถิดบ้านนากลับอีสานบ้านเฮา
ก็กดออกมาเด้อ นี่ไง
เสียงคนเสียงควายเรียกหา โอ้บ้านนา ยังคอยเจ้า กลับเถิดอีสานบ้านเฮา ยังเฝ้า ยังรอ ยังรอ เสียงเพลงเสียงฝ่าไฟ ให้ดลใจ ให้เจ้าคือฮอดบ้านขอสิ่ง
อยากให้กินเด้ออยากให้
ศักดิ์สิทธิ์นำพา
มัน มาทายเด้อ
ให้เจ้ากลับมาคืนถิ่นอีสาน
ทายเด้อ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา ให้เจ้ากลับมาคืนถิ่นอีสาน
เอาไอติมไม่นี่ได้
เป็นไงค่ะ
ครับ
ม่วนอยู่บ่ค่ะ
<chuckles>
กะ
ไม่ล่าสุด
ฟังเพลงไปนำกินข้าวไปนำกะ
<chuckles>
ใครหรอ
ม่วนค่ะ
ครับ
เพลงของผู้ใดคะ
เพลงของ จ้าหลอยครับ
อ๋อเพลงของจาหลอย
ไม่ได้
เก่าแล้วนะครับ
ต้องแซนใหญ่
เอามา ร้องใหม่ <chuckles> เพิ่งหัดร้องมื้อนี้ล่ะ
นี่
เพลง อืม
ไม่ได้
รู้สึกแบบ อืม คิดฮอดบ้านนะ
กินฮอดบ้านกินข้าวกับครอบครัว
<chuckles> อืม ครับ มากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องครับ
กินข้าวนำกันเด้อค่ะต้มปลาค่ะ
อือ อืม
กะ
เดี๋ยวนะแป๊บเดียว
คลิปนี้ก็ว่าฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะกะ ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อค่ะ
เป็นกำลังใจให้แม่กุ้งนำนะครับเนาะนะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
บ๊ายบายค่ะ
กำลังใจ ขอบคุณครับ
ถ้าราคา